เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ เงียบสงบร่มรื่นเป็นส่วนตัวครับพื้นที่กว้างๆ ปลูกต้นไม้พืชผักผลไม้ได้สบาย ในสวนก็มีผลไม้แล้วนะครับ หลากหลายชนิดเลย อย่างเช่นมะม่วงกล้วย มะนาวขนุนด้วยนะครับ แล้วก็อีกหลายอย่างเลยครับ แล้วก็มีพื้นที่เหลือๆ เงียบสงบเป็นส่วนตัวนะครับ จัดสรรไว้อย่างดี ไม่แออัดไม่วุ่นวาย เหมาะในการอยู่อาศัยพักผ่อน บนเนื้อที่ 167 ตารางวา จัดสรรไว้อย่างดีครับ บริเวณบ้านเป็นส่วนตัว ด้านหน้าเป็นถนนสาธารณะ ถนนคอนกรีต น้ำไหลไฟสะดวกครับ มีไฟส่องสว่างถนนให้ด้วยครับ ไฟทางหลวง บรรยากาศในสวนก็ตามนี้ครับ กับบ้านหนึ่งหลัง เจ้าของเสนอขายในราคา 1,300,000 บาท พิกัดอยู่อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี ท่านใดสนใจมองหาที่หาบ้านอยู่โซนนี้ก็ไปดูกันก่อนได้ครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ